สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คิดเมนูบ่ออกคือเก่าค่ะ <laughs> ก็เลยว่าสิหมกหมูสามชั้นให้แม่ค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวมาฉีกใบตองกันเด้อค่ะ ไปเลย ที่นี่ก็เอาใบตองมาย่างไฟเด้อค่ะพี่น้องย่างเพราะหยังย่างบ่ให้ใบตองกรอบค่ะพี่น้องเวลาเราห่อก็สิบ่แตกค่ะ และหมูเนี่ยเจนหมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องใส่รสดุงรสดีของแซ่บนัวล่ะค่ะหอมผักชีค่ะพี่น้องห่อค่ะบัดทีนี้ <laughs> ห่อสูตรเจนล่ะค่ะพี่น้องนี่สูตรเด็ดค่ะพี่น้องหอมแซ่บขนาด <laughs> ต้องมาลองเด้อค่ะ นี่พี่น้องกินหมกหมูนำกันนะคะอ้ายหอมหอมค่ะ พี่น้องมามามากินนำกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หอมหอมค่ะนี่มาเปิดเบิ่งค่ะสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องหน้าตา <laughs> ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้นแต่งแต่งนี่พี่น้องเป็นจั่งใดค่ะหืมหอมขนาดพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ของโปรดแม่ค่ะพี่น้องหมกหมูอ่อนๆนิ่มๆค่ะแล้วมักค่ะ นี่พี่น้องกินหมกหมูหอมๆนำกันเด้อค่ะอ้ายหอมๆเลยค่ะ มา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 แซ่บๆเลยค่ะ